สวัสดีครับพี่น้องท่านผู้จรวยทุกท่านครับสวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี พอพารวยครับรวมไปถึงพี่น้องสายสุยสายเฉียดทุกคนเนาะ <laughs> กลับมาพบกันเช่นเคยครับแนวทางตัวเลขการเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งรัฐบาลเพื่อนบ้านไว้ด้วยนะฮานอยลาวพัฒนา รวมไปถึงหุ้นรอบต่างๆจันทร์ถึงศุกร์ครับพบกับในรอบของวันอังคารที่สิบตุลาคมเนาะ วันอังคารที่สิบตุลาคมแนวทางจะเฮงจะปังทั้งสี่นอยแค่ไหนเนาะ ไปลุ้นไปเชียร์ด้วยกันแต่มาสรุปแนวทางวันจันทร์ก่อนเนาะขอสรุปแนวทางวันจันทร์ก่อนครับว่าใครเฮงใครสุยครับทั้งสี่หน่อยและลาววันจันทร์เนาะ เฉพาะกิจครับสาม สามห้าเจ็ดล่างสามสี่พิเศษครับสามหนึ่งหนึ่งล่างห้าหกปกติครับ สองสี่ห้าล่างศูนย์สาม วี ไอ พี สี่หกศูนย์ล่างสามหก แม่เจ้าห้าห้าห้าอือหือ สามสามสามมาซ่าน โอ้โหวันนี้ไม่ปังเนาะแต่เด่นมานะเจาะไม่ผ่านอะไรฮะ ให้อะไรครับ ดูทีละ โอ้โหแน่นอนจริงๆครับ ไปใส่อีกเนาะพี่น้องเนาะโอ้ยตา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 ยตะลึงตึงตืดเลยครับอืมอ้าว เด่นสี่มาเนาะมาอย่างเดียวเลยเนี่ย ไปนี่ก็แหมให้หนึ่งให้สามแต่ไม่ได้เจาะหนึ่งหนึ่งให้นะครับแหมตัดสินใจผิดครับให้เป็นหนึ่งเก้า มาหนึ่งหนึ่งโอ้โหมาสามหนึ่งหนึ่งนะครับ สี่ห้าอ้าวอันนี้ให้อะไรให้สี่หกมาสี่ห้าว่าซ่านพี่น้องเลย เนี่ยอย่างเฉพาะกิจให้สองสี่มันมาเลยสามสี่ว่าสันพี่น้องเอ้ยแต้มเดียวอีกแล้ว เนี่ยนะครับบวกลบไปด้วยเนาะ เอฟ ซี เก่าก็จะรู้ดีว่าต้องบวกลบแต้มบางวันเนาะหรือกันไว้ก็ดีเนาะถ้าสายสายที่แทงฮานอยจริงเขาจะรู้เลยเนาะหลายๆท่านก็จะพูด สนทนากันในกลุ่มว่า ของแอดเนี่ยต้อง ตรงไว้แล้วก็บวกเพิ่มลดแต้มนำอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ก็ขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี คนที่เก่งๆเนาะที่แนะนำเพื่อนๆในกลุ่มก็ดีอ้าว วันนี้ ตรงรอบไม่ปังเนาะ มา ชุดเจาะกันครับห้าหก สี่ห้า ศูนย์สาม หกศูนย์ครับตามเดี๋ยวพอดีนะหวยไม่เข้าไม่หลุดพี่น้อง สองทุ่มลาลาสองทุ่มสามฝั่งของเราพัฒนาเนาะ เด่นแปดเด่นเจ็ดวิ่งรูดสายรูดเป็นไงฮะแปดมาอะไรนะมาห้าแปด อันนี้ก็เฉียวไปอีกละ <laughs> ให้แปดสาม แปดศูนย์เนาะแม่แปดศูนย์นี่เฉียดเลยนะเติมศูนย์อีกตัวเดียวนี่แตกตุ้มเลยเนาะแม่ ใครจะไปรู้เนาะถ้ารู้ว่ามันจะออกนี่ก็ใส่ศูนย์ไม่ตรงก็ปังแล้วใช่ไหมพี่น้องอ้าวขออภัยครับลาววันจันทร์ไม่เป็นไรวันพุธจะแก้มือให้อย่างสะสมเลยทีเดียวครับอ้าวตามต่อไปที่หัวมีเข้าหลุดไปต่อครับวันที่สิบไปดูกันแนวทางฮานอย มาไปกันต่อครับสำหรับแนวทางของวันอังคารที่สิบตุลานะครับแนวทางฮานอยมัดรวมสุดจบพิฆาตสีน้อยครับ เฉพาะกิจนะครับ หกแปดพิเศษหนึ่งเจ็ดปกติศูนย์แปด วี พี สองสี่อ้าว มาลุ้นกันครับ เด่นวันนอกตารางนะจ๊ะหกแปดสี่หนึ่ง หกแปดสี่หนึ่งครับนอกตารางเด่นวันเด้อห้าห้าสามสามหกหกอ่ะทำไมถึงให้เบิ้ลเยอะจังแอดวันนี้วันอังคารนะครับสถิติแล้ววันอังคารเป็นวันที่เบิ้ลเยอะมากที่สุดเนาะ นอกจากว่าเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาเนี่ยก็เบิ้ล อ่าเอ้ยวันอาทิตย์ที่ผ่านมาก็เบิ้ลระเบิดระเบ้อมาแล้วเนาะอ่า มาดูวันอังคารนี้สัปดาห์นี้จะเป็นไงก็มาลุ้นไปด้วยกันเนาะแต่แอดชอบชอบมากคือชอบ ห้าห้ากับสามสามนี่แหละเนาะอืมเอาเดี๋ยวมันก็จะลอยมาหนึ่งหนึ่งเหมือนเมื่อวานอีก <laughs> นอกตารางก็ติ๊กให้เนียนให้หมดแล้วนะพี่น้องอ้าวยังไงก็อย่าลืมครับ คนที่เป็น เอฟ ซี เก่าก็จะรู้เนาะตรงรอบไปก่อนค่อยสลับรอบนะครับบวกเพิ่มลดแต้มก็สุดแล้วแต่พี่น้องนำไปใช้งานเนาะแนวทางที่ให้ลงไว้ให้ก็คือเป็นแนวทางนะครับเพื่อนำไปใช้แต่ละรอบแล้วก็การตัดสินใจของพี่น้อง จะใช้ตัวไหนอยู่ที่พี่น้องนะครับแอดมินก็เป็นเพียงแนวทางนำเสนอให้เพื่อจะได้จัดตัดสินใจเร็วขึ้นเนาะเอา